พี่เบียร์
ครับสวัสดีครับ
หารายการยากเหลือเกินนักชกคนนี้สรุปแล้วยังไงเนี่ย
ครับผม เห็นมีแว่วๆว่าจะได้เจอรถถังนะครับ
น้องเบียร์ ได้ข่าวมาเขาแต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันอะไร
ครับผม ครับผม น่าจะเป็นเดือนตุลาครับแต่ก็ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าวันที่อะไรครับ
ใครบอกอะครับว่ามีโอกาสเจอรถถังอีกรอบหนึ่งภาคสอง
ก็ทางผู้ใหญ่ครับแล้วก็ลูกพี่บอกว่าเห็นเขาติดต่อมาแล้วครับครับผม
แล้วลูกพี่โอเคไหม
ก็โอเคครับ
ก็ต้องโอเค
ครับผม
เพราะว่าถ้าไม่โอเครถถังนี่เราเผลอๆต้อง
ก็ไม่รู้จะต่อยกับใครครับพี่
เผลอๆต้องแขวนนวมนะ
<laughs> อย่าให้มันต้องแฝนนวมเลยครับผมใครก็ได้ครับ
แต่ก็มีโอกา ส
ครับก็มีโอกาสครับ
แต่ยังไม่ 100% นะ
ก็ยังไม่ 100% ครับ
แล้วน้ำหนักเขามีคุยกันไหม
136หรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าเราต่ำสุดได้136แล้ว
อ๋อตอนนี้ทำต่ำ36เหรอ
ครับผม
อ๋อ
ก็36ถึง38นะครับตอนนี้
แล้วเราเข้าค่ายซ้อมตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่ต่อยไปก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับก็อยู่ค่ายตลอดครับก็ช่วยน้องๆนะครับในค่ายส่วนมากครับ
เตรียมร่างกายขึ้นป้ายก็
ก็ทำร่างกายไปเรื่อยๆครับผม
ชกได้เลย น้ำหนักตัวปล่อยๆตอนนี้ประมาณกี่โล60เท่าไหร่
67ครับ
136ต่ำสุด
ครับผม
37 38ขึ้นได้
ครับผม
ขอให้มีรายการไว้ก่อน
ครับไม่เกิน38นะครับ
ไม่เกิน 38โอเคพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับคนที่ติดตามผลงานของก้าวหน้าครับ
ครับผม ครับก็อยากให้ FC ก้าวหน้าและแฟนมวยทั้งประเทศนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจก้าวหน้าด้วยครับก็จะสู้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม